สวัสดีครับ ผมออมสินนะครับ ธนกร ณิลเขียวนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาเล่าช่วงชีวิตนะครับ ที่สำหรับการอ่านหนังสือที่เยอะที่สุดสำหรับผมนะครับ ก็ได้เริ่มอ่านมากสุดก็ตอนจบจากมหาลัยครับ ผมเป็นเด็กที่จบจากวลัยลักษณ์นะครับ รุ่นห้าเจ็ดครับครับ ที่บ้านมีธุรกิจทำสวนครับ ก็ขอเล่าย้อนกลับไปตอนอายุตอนประมาณสิบแปดนะครับ ช่วงสิบเจ็ด สิบแปดนะครับ ตอนนั้นผมเรียนสิ่งคำนวณครับ ผมไม่อยากไปเรียนวิทย์คณิต เพราะว่าที่บ้านทำสวน รู้อยู่แล้วว่าคุณพ่อต้องส่งไปที่มหาลัยแม่โจ้ เนื่องจากมีเพื่อนเป็นด็อกเตอร์อยู่ครับ แต่ผมเป็นคนคิดนอกกรอบครับ เป็นลูกชายคนกลางนะครับ ก็เลยถามคุณครูที่สนิทครับว่าอาจารย์คุณครูครับ ผมควรเรียนคณะอะไร คุณครูเลยบอกว่าเธอลองไป search Google และไปดู จี ดี พี เราก็ไม่รู้จักครับ ก็เลยไป search ดูอ๋อมาเป็นรายได้ของประเทศ ตอนนั้นผมจำได้แล้วว่าอันดับหนึ่งเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมส่งออก ผลิตและส่งออกครับ อันดับสองเกษตรครับ อันดับสามท่องเที่ยว ก็เกิดแนวคิดว่าเราน่าจะไปเรียนในส่วนที่ได้ออกนอกกรอบ ออกนอกบ้าน ออกนอกมหาลัย ก็สอบติดหลายที่ครับ จนคิดว่าเราทำยังไงให้พ่อแม่เรามาหาเราง่าย ให้พ่อแม่เราไม่เกิดความคิดที่ว่าลูกฉันจะออกไปเที่ยวนู่นนี่นั่นหรือเปล่าครับ ก็เลยเรียกก็เลยเลือกมหาวิทยาลัยลักษณ์ครับ คณะอุตสาหกรรมท่องเที่ยว ทำไมถึงเลือกท่องเที่ยวครับ เพราะว่าผมอยากจะกลับมาทำท่องเที่ยวเชิงเกษตร ในสิ่งที่พ่อแม่ไม่รู้ครับ ตอนนั้นก็ความคิดก็แปลกเพื่อนครับ เพราะเพื่อนเรียนวิศวะ เรียนแพทย์ เรียนหมอ ทหาร ทำไมเป็นในท่องเที่ยว แต่ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ผมสามารถมาต่อยอดธุรกิจได้ครับ ผมเรียนจบสี่ปีครับ เลยบอกคุณพ่อคุณแม่ว่า งั้นผมขอบวชเลย เพราะผมเชื่อว่าถ้าผมมองธุรกิจแล้วผมไม่มีเวลาจะมาบวชให้พ่อแม่ ก็เลยขอบวชเข้าพรรษาครับ อยู่ประมาณครึ่งปีครับ ในช่วงเวลาที่ผมบวชเนี่ย ผมก็ไปซื้อหนังสือเกี่ยวกับธุรกิจนะครับ ที่ผมจะไปต่อยอด ซื้อมาหลายอย่างมาก จนมาเห็นคุณพ่อบอกว่า เออ เนี่ย ถ้าภาษาบ้านนี่กูมัดมือมึงแล้วนะ คือคุณพ่อสร้างธุรกิจมาแล้วนะครับ ติดถนนใหญ่เพชรเกษมครับ ร้านสวนนินเขียวครับ ทำยังไงดี เราต้องกลับมาบริหารแล้ว ก็เลยเรียนอ่านเรียนอ่านเรียน จนบวชเสร็จนะครับ ออกพรรษาครับกฐินเรียบร้อยมาพ่อผมเริ่มผมเริ่มแล้ว แต่ผมขาดปัจจัยครับ ขาดเงิน เพราะว่าผมไม่มีรายได้ คุณพ่อก็ให้เงินมาก้อนหนึ่งครับ ผมก็บริหารจัดการว่า จะเอาอะไรมาเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความรู้ในสิ่งที่เราไม่รู้ ก็เลยเริ่มไปเรียนศึกษาเกี่ยวกับธุรกิจด้านกาแฟครับ เพราะว่าผมนะครับที่บ้านธุรกิจเป็นผลไม้ครับ ส้มโชกุนนะครับปลูกมา ยี่สิบแปด ปีอายุผม นะครับ แล้วก็มีทุเรียนครับ แล้วก็มีสละสุมาลีครับ แล้วก็มีกล้วยหอมทองครับ แล้วก็มะพร้าวกะทิ คือผมเป็นเด็กเกษตรกรเลยครับ เด็กสวนเลย แต่คุณพ่อมาปลูกกาแฟครับ ตอนผมอายุประมาณ ยี่สิบ ครับ อ่าผมเรียนจบพอดีครับ กาแฟ ออกลูก คุณพ่อก็เลยบอกว่าอ่ะ ไปเรียนดอยช้างนะ ไปซื้อแบรนด์ดอยช้างมาลง อ่าผมบอกได้ ผมก็ไปเรียนครับ ดอยช้างคือจุดเปลี่ยนผมครับ ผมไปเรียน ผมอายุน้อยสุดครับ ในบรรดากลุ่ม สามสิบ กว่าคนนะครับ เป็นประมาณรุ่นที่สาม เขาเลยบอกว่า เรียนจบคอร์ส เขาถามใครอายุน้อยสุด ผมก็ยกมือครับ เขาได้ถามว่าทำไมถึงมาเรียน ผมบอกว่าพ่อจะซื้อแบรนด์ดอยช้างไปลงที่บ้านครับ ที่ร้าน เขาถามบ้านอยู่จังหวัดไหนครับ ผมบอกว่าอยู่ชุมพรครับ ที่บ้านปลูกกาแฟไหมปลูกครับ ปลูกอะไรครับ ปลูกสายพันธุ์โรบัสต้า ด็อกเตอร์บอกว่ามึงกลับไปทำโรบัสต้าให้ดีเลย ดอยช้างสู้เขาไม่ได้แล้วอาราบิก้าเขาเก่ง นั่นคือจุดเปลี่ยนผมครับ ผมก็เลยกลับมาสร้าง branding ของตัวเองครับ และเอากาแฟที่คุณพ่อทำเนี่ยไปเป็น product ครับ จนถึงทุกวันนี้ครับ ผมอยู่ในวงการกาแฟมา ห้า ปี จนได้เป็นคณะกรรมการในวันนี้ ครับ ก็คือผม ใน gen แรกที่ผมเปิดร้านครับ ผมลงทุนกับร้านไปเยอะ เนื่องจากว่าผมอาจจะมีต้นทุนด้านเงิน ครับ แต่ผมใช้คุ้มมาก ลงทุนไปเสร็จแล้ว ผมเปิดร้านได้แค่เดือนเดียวครับ ปัญหาอะไรครับ โควิดครับ อ่า ตอนนั้นผมโดนโควิด ทุกคนอาจจะเห็นว่ามันแย่ บางคนเห็นเป็นโอกาส แต่ข้อดีของผมคือผมไม่ได้เช่าที่ ดอกเบี้ยผมไม่มี ผมกู้แม่ครับ ผมก็เลยเอา timing เขาเรียกเวลาในช่วงที่เป็นโควิดเนี่ย ลงเรียนคอร์สออนไลน์กาแฟกับต่างประเทศ ครับ เพราะเราไม่มี เพราะเรามีเวลาเหลือเยอะมาก ช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงพศหกสามหกสี่ครับ ผมก็จะไลฟ์สดขายผลไม้ขายออนไลน์ ครับ เพราะว่าผมกลับมาเนี่ยผมตั้งไว้ว่าผมจะมาทำสิ่งที่ที่พ่อแม่ไม่ทำคือท่องเที่ยวเชิงเกษตร สองผมจะเอาผลไม้เข้าห้างครับ ก็คือห้างแมคโครครับ ผมก็ทำมาผลิตอ่าผมมาสร้างโรงงานครับ เป็นโรงงาน จี เอ็ม พี ครับ ผลิตและบรรจุอาหารครับ ผมก็ถ้าใครได้เคยทานก็จะเป็นสลัดสุมาลีครับ ส่งแมคโครทั่วภาคใต้ครับ ผมมาทำให้คุณพ่อเสร็จแล้ว และผมก็มาทำร้านกาแฟ ร้านกาแฟก็จะหนักหน่อย เป็นสิ่งที่ผมไม่รู้ แต่ผมทานครับ แล้วรู้สึกว่าพอเราได้ไปเรียนกาแฟเนี่ย ผมว่าผมต้องลงลึกมาแล้ว ครับ ลึกกับกาแฟแล้ว ผมรู้สึกว่าผมลึกลึกจนขั้นว่าผมมีความรู้มากพอที่เก็บเกี่ยวประสบการณ์มาสามปีครับ ก็เลยได้ไปสอบเป็น ผู้ประเมินกาแฟครับ ก็คือ Q Grader ครับ ครับ ก็คือพอผมได้มีโอกาสไปสอบ บางคนถามทำไมถึงไปสอบ เพราะว่าค่าเรียนมันหนึ่งแสนบาท ถือว่าแพงมาก ทำไมถึงไม่ไปเรียนปริญญาโท ผมบอกว่าใบนี้แหละคือใบการันตีตัวผม และคุณภาพของทางร้าน ครับ ผมก็ได้ใบ cer มาเรียบร้อย จนผมอิ่มตัวครับกับกาแฟ จนถึงทุกวันนี้ ผมก็เลยคิดว่าถ้าผมอิ่มตัวหมดไฟแล้ว ผมต้องหาอะไรใหม่ๆ ครับ ผมก็เลยเน้นไปทางธุรกิจด้านผลไม้ ตอนนี้กำลังที่คิดอยู่คือผมจะทำของฝาก และก็ทำผลไม้ส่งออก คือผมจะเป็นคนคิด ไต่ทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้นครับ ด้านธุรกิจ เพราะว่าผมเป็นคนแบบถ้าโฟกัสอะไรแล้วเป้าหมายผมต้องชัดเจน ครับ ผมคือถูกเลี้ยงดูได้คำว่าคุณภาพ พ่อบอกว่าทำอะไรก็ตามคุณภาพขายได้ เราต้องมี branding เองสร้างตลาดเอง ครับ ผมมาสร้างฐานลูกค้าฐานตลาดให้คุณพ่อคุณแม่เยอะมาก เนื่องจากว่าเราเรียนและเราได้ใช้ บางคนอาจจะเรียนตามเพื่อน เรียนตามพ่อแม่โฟกัส แต่ถ้าคิดนอกกรอบ คุณต้องตั้งเป้าหมายชัดเจน ครับ และผมตั้งชัดเจนจนมาถึงปัจจุบันนี้ แล้วก็ได้เรียนรู้ว่าการทำธุรกิจครับ คุณต้องมีความรู้ครับ และรู้อย่างลึกซึ้ง เราถึงจะเปิดธุรกิจได้ แถว บ้านผมนะครับญาติๆพี่น้อง ไปเปิดทำไมธุรกิจกาแฟ เปิดเจ๊ง เปิดเจ๊งปิด เต็มหมดแล้ว ผมไม่ฟังครับ เพราะผมรู้ว่าผมจะเดินยังไงให้มันไม่เจ๊ง ครับ และผมเปิดมาห้าปีแล้วครับ ร้านผมลูกค้าเพิ่มขึ้นทุกปี ไม่มีวันไหนขายไม่ได้ ครับ ผมสร้างฐานลูกค้าตั้งแต่ คือผมเป็นคนอัธยาศัยดีอะผมสวัสดีลูกค้าทุกท่าน ผมถามทุกคำติชม ยอมรับทุกปัญหา ไม่เคยแม้แต่ จะบอกลูกค้าเออไม่อร่อยก็ไม่ต้องกินสิไม่ใช่ทำไมถึงไม่อร่อยครับ บอกผมหน่อย ครับ คือผมทำธุรกิจมาเนี่ย ผมจะตามใจลูกค้าเป็นหลัก เพราะลูกค้าเอาเงินมาให้ ครับ ผมจะตามเทรนครับ เทรนไปทางไหน โลกไปทางไหน สิ่งที่เราทำอยู่ เราอย่าอยู่เดิมๆครับ สังเกตนะครับ งานกาแฟเนี่ย การพัฒนาของคุณภาพกาแฟดีขึ้นเรื่อยๆ ครับ ผู้ดื่มอ่ะผมบอกอย่างหนึ่ง ผมไปเรียนกาแฟที่หนึ่งครับ สิบคนมาลงเรียนคอร์สเรียนประมาณ สามหมื่น บาท เขาถามคุณทำอะไร มีแปดคนครับ เป็นคนปกติทั่วไป ที่มีธุรกิจส่วนตัวมาแล้ว แต่มีสองคนที่เป็นเจ้าของร้านกาแฟ ผมคิดในหัวเลยครับ ถ้าสิบคน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือคนที่กินกาแฟ มาเรียนแต่ไม่ได้เปิดร้าน ถ้าเจ้าของร้านใน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหรือว่า สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ไม่เรียนกาแฟไม่พัฒนาตัวเองตามลูกค้าไม่ทันครับ นั่นคือจุดเปลี่ยนผมเลยครับ ขนาดคนที่ไม่ได้เปิดร้านแค่อยากมาเรียนว่าอยากรู้ทำไมกาแฟมันถึงแพงครับ ก็เลย ผมจะดูคนเป็นหลัก ครับ เพราะว่าปัจจุบันนี้การตลาดมันมันรุนแรงมากครับ ถ้าใครได้อยู่ในวงการธุรกิจนะมันจะแข่งขันกันสูงครับ ก็เลยเป็นที่มาของตัวผมในทุกวันนี้ครับ ก็เลย อยู่ใน เจ้าของธุรกิจสวนนิลเขียวก็เป็นทายาทรุ่นที่สองนะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับ อ่านี่ขอเป็นการโฆษณาร้านแล้วกันครับโอเค ก็ถ้ามีโอกาสนะครับใครที่ขับรถยนต์นะครับ ขึ้นไปโซนภาคกลางนะครับ ผ่านจังหวัดชุมพรอยู่แล้วครับร้านผมติดถนนเพชรเกษมนะครับขาขึ้นกทม พิมพ์ภาษาไทยได้เลยครับสวนนิลเขียวครับ อยู่ก่อนถึงสี่แยกปฐมพรที่แยกไประนองก่อนเจ็ดกิโลครับจะมีทั้งผลไม้นะครับ กาแฟคาเฟ่ครับทุกอย่างครับบริการครบจอดรถนะครับร้านผมสะดวกสะอาดสบาย นะครับ ถ้าเจอผมแล้วบอกว่ามาจากงานพัทลุงเดี๋ยวผมเสิร์ฟกาแฟให้ฟรี ครับ วันนี้ก็น่าจะ จบนะครับธุรกิจของผมนะครับ ก็ วันนี้ก็ไม่มีอะไรฝากครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาฟังนะครับ ขอบคุณมากๆครับ